สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ วันนี้ลุงดำทำไมให้มาดูห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำลุงดำ นะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนถามหลายคนว่าการเอาถังแดงลอยน้ำนะ ถังแบบถังแดงนี่เขาเรียกว่าถังที่เป็นสังกะสีถังสองร้อยลิตรนะ อันนั้นก็ดีอยู่ประมาณสักสามปี สี่ปีก็พัง นะ ถ้าถังนี้ลุงดำก็จะมาบอกว่าถังมีสองใบเนี่ย นะครับแตกต่างกันยังไง ลุงดำซื้อมาตรงนี้สองถังเนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณ ประมาณสิบปีแล้วนะครับสิบปีอะนะสองถังนี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ถังนี้นะสิบกว่าปี ถังนี้อยู่ประมาณหกเจ็ดปีก็พัง เดี๋ยวลุงดำจะให้ดูนะ ทำไมยังบอกว่ามันพังเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะ นะ เดี๋ยวลุงดำจะเก็บถังให้นะครับตอนนี้อย่าหาว่าลุงดำมาให้ดูห้องน้ำนะ คนที่เขาจะทำเรือทำโป๊ะหรือทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ แพ แพเหล็กแพอะไรลุงดำแนะนำว่า ถังสีน้ำเงินสองถังเนี้ย บางคนก็ถามว่า ให้ลุงดำถังอะไรดี ผมก็อธิบายหลายครั้งเขาก็ไม่เข้าใจนี่ลุงดำเก็บของไว้อันนี้ซื้อมาพร้อมกันสิบกว่าปีนะถังนี้ยังดีอยู่เห็นไหม นี่ นี่นะแนะนำให้ใช้ถังนี้นะและถังนี้มันเป็นอะไร ไม่ถึงห้าปีเจ็ดปีแล้วมั้งเจ็ดปี นะครับอันนี้มันเริ่มแตกนะครับลุงดำจะให้ดู นะครับ ใส่น้ำเหมือนกันล้างน้ำเหมือนกันแต่นั้นลุงดำว่า เป็นถังที่เขาเรียกว่าใส่น้ำดื่ม ใส่น้ำผลไม้นะครับถังอะไรลุงดำไม่รู้ แต่ถังสีขาวตรงนี้ นะครับผมจะให้ถังถังสีขาวที่มีเขาเรียกเนื้อมันจะมีสีสองสีนะ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีขาวนะ อันนี้ก็เคลือบด้วยสีขาว แต่อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินทั้งลูกเลย นะครับนี่ ลุงดำให้อันนี้ก็ลุงดำก็ขอโทษทีคนถามลุงดำว่า เรียกถังยังไงไปทำแพ ทำเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบ่อปลาลอยน้ำเขาเรียกว่าปลากระชังอ่าปลากระชัง นะครับหรือทำทุ่นลอยน้ำทำอะไร นะครับอย่าไปเรียกอย่างนี้นี่อย่างนี้ อย่างนี้พออยู่ดีๆมันก็ระเบิดมานี่รอยระเบิด แตกมารอยแตกนี่ก็รอยแตก นะครับซื้อมาพร้อมกันแต่คนละสี นะครับแต่นี่แตกไปแล้วนะครับ นะครับนี่แตกไปแล้ว แต่ก็อาจจะใช้คนละอย่างกันนะแต่ลุงดำก็ว่า มันเหมาะสำหรับว่ามันก็ดีอ่ะแต่ลุงดำบอกว่าเหมาะสำหรับทำงานคนละอย่างนะครับ ทำงานอ่าเขาเรียกว่านี่มันเป็นถังที่ อันนี้ก็ดีถ้าเราใส่พวกของกินของอะไรถังสีขาวน้ำเงินเนี่ยจะดีนะครับ ถ้าเราพวกทำแพหรืออะไรเนี่ยถังสีนี้จะดีนะครับทนน้ำแล้วก็ ทนในพวก การสึกกร่อนได้เยอะนะครับนี่ ตรงนี้จะดีมากนะครับนี่ นะครับตรงนี้เขาเปิดมานี่เขาเอา เขาเรียกว่าเลื่อยไฟฟ้าตัดออกนะ ตัดออกที่นี่ลุงดำก็ให้เขาตัดออกแต่ลุงดำมานี่ทำไมบอกลุงดำมาพูดเรื่องนี้ทำไม คนก็ถามลุงดำหลายครั้งว่า ทำแพทำโป๊ะแบบว่าเราไม่ต้องทำใหญ่โตมโหฬารนะ นะครับที่สมมุติว่า แปดเมตรคูณแปดเมตรก็ได้ยาวๆหรือไงก็ได้ที่ทำแพอยู่หน้าบ้านแล้วก็ใส่ตรงนี้เยอะๆ แต่ตรงนี้ไม่น่าซื้อมานะแต่นี่ซื้อก็ดีคนละอย่างอันนี้ดีสำหรับใส่น้ำใส่อะไรก็ดีแต่นี่สำหรับใส่ของกินนะครับพวก ของกินนะดองมะม่วงดองได้น่าจะดีเพราะมันเขาเรียกว่า ไอ้ตรงนี้มันถังสีขาวไว้สำหรับใส่ของกิน อันนี้ก็ถังที่ใส่ สาร สารอะไรต่างๆลุงดำก็ไม่รู้นะ แต่ลุงดำก็จะมาแนะนำว่าถัง ถังสามอย่างนี้ถังในทน อันนี้ก็สูงเหมือนถังสองร้อยลิตรนะครับนี่ใหญ่นะสูงนะครับนี่ นี่แต่นี่แตกแล้วนี่เห็นไหมเห็นรอยไหมมันแตกระเบิดก็อยู่ๆมันก็แตกเปี้ยเปี้ยเปี้ยลั่นเลยครับลั่นออกมา แต่ลุงดำก็ชี้ว่าใครได้ดูคลิปนี้นะ เวลาเลือกซื้อของซื้ออะไรนะนี่จากประสบการณ์ของลุงดำนะว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับนี่แตกหมดทั้งลูกเลย ลุงดำว่าจะทิ้งก็เสียดาย ไปปลูกดอกไม้ได้ลุงดำก็เลยเอาไปไปวางไว้พวกสบู่แฟบอะไรต่างๆวางไว้ นะครับนี่ นี่ก็คือห้องน้ำบ้านสวนของลุงดำนะครับนี่ อยู่บ้านสวนก็เลยใช้ถังอย่างนี้แทนไม่ได้ก่อบล็อกนะ อันนี้ก็พามาให้ดูว่า ลักษณะว่าเรียกถังยังไงถังยังไงเหมาะสำหรับทำอะไรนะครับ แต่ถังเหมาะสำหรับทำอะไรมันดีคนละอย่างนะครับแต่นี่แตกหมดแล้วมันลั่นเองนะครับ น้ำอยู่ยังแตกเลยนะพอผมใส่น้ำอยู่ในนี้เหมือนถังเหมือนกันสองอันเลย ทำเหมือนกันสองอย่างพอซื้อมาพร้อมกัน อันนี้ก็ใส่น้ำนี่ก็ใส่น้ำ แต่อยู่นานๆนั้นนี่ลั่นแล้วก็แตกแตกตรงนี้ก่อนแปะ แปะลั่นแล้วก็มาแตกด้านเนี่ย สงสัยก็สมมุติว่าเราผมแค่คิดเฉยๆนะ มันน่าจะหมดอายุนะ หมดอายุหมดอายุการใช้งานนะแต่ลุงดำว่าอันนี้โอ้โหยังอยู่ดีเลย อันนี้ประมาณเจ็ดปีแตก อันนี้สิบกว่าปีไม่เป็นไรนะครับนี่ ซื้ออย่างนี้นะทนดีนะทนดีลุงดำแนะนำเรื่องถัง แต่ถังที่บอกว่าถังน้ำมันถังอะไรถังสีแดงเอที่บอกว่า ถังสองร้อยลิตรที่ใส่น้ำมันเครื่องอะไรมันก็เหมาะอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราความคงทนอะไรที่อยู่ในน้ำในอะไรก็ลุงดำก็เคย เอา หลายๆคนก็เปลี่ยนแต่นี่น่าจะทนกว่านะ นะ ทนกว่าทฤษฎีลุงดำ ก็ใช้ใช้ใช้มาถึงถึงทุกวันนี้นะครับนี่ ไม่ได้ถามใครลุงดำตัดสินได้เลยว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่ นี่รอยล้ารอยอะไร ดูดีๆมันก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน นะครับ แต่ด้านในมันเคลือบสีขาวเขาเรียกเขาเรียกว่าสองสี นะ แต่ผมไปซื้อถังเขาบอกนี่สำหรับใส่ ถังใส่ผลไม้ใส่อะไรนะพวกของกินก็อันนี้ถังใส่พวกน้ำยาอย่างเงี้ย แต่สิ่งสำคัญเราเอามานี่ก็ ล้างด้วยน้ำแฟบล้างด้วยซันไลต์ล้างด้วยอะไรพอล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำ น้ำแช่ให้เต็มถังไว้หลายๆเดือนหลายๆได้หลายๆเดือนก็แล้วกันล้างให้สะอาดทิ้งไว้ก่อน นะครับทิ้งไว้แล้วก็ใส่แล้วก็ทิ้งไว้พอได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็ เอาน้ำทิ้งแล้วเดือนใหม่ก็ใส่น้ำไว้ จนเขาเรียกว่าสารเคมีมันหายเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ นะ ตอนแรกเอาน้ำเอาเอาพวกซันไลต์นะ น้ำยาล้างจานอะไรใส่นะครับพวกน้ำยาล้างจานเราพูดง่ายๆแต่ลุงดำใช้ซันไลต์ล้าง นะ นี่แหละ สิ่งดีไม่ดีลุงดำก็วันนี้ก็ให้มาดูเรื่องถังนะ ถังก็ถามมาทำยังไงดีถ้าทำอะไรก็เรียก แพโป๊ะเลี้ยงปลาหรือแพปลาอะไรก็สีนี้ก็สวย ทำแพลอยน้ำกับสีนี้ก็ดีนะครับแต่สีนี้ลุงดำว่า เอาไปใช้ใส่ของกินหรือหมักอะไรก็น่าจะดีกว่า นะครับพอมัน ความคงทาความคงทนของเขานี่ ก็น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับนี่ นี่ประสบการณ์จากลุงดำนะครับเนี่ยลุงดำ ประสบการณ์ที่ลุงดำใช้ถังสองอันนี้มาพร้อมกัน แต่นี้ก็จะแตกก่อนนะครับ นี่ วันนี้ขอโทษที่ นะครับที่ลุงดำให้มาดูห้องน้ำนี่การเลือกซื้อถังนะครับแต่ถังแดงที่ถังสองลิตรถังน้ำมันคนรู้จักแล้วนะครับนั่นแหละ ที่เป็นสังกะสีหรือถังสีนะครับ นั่นแต่นั่นก็โดนน้ำมันก็ไม่ทน เพราะสังกะสีหรือเหล็กอ่ะมันสู้น้ำไม่ได้อ่ะเพราะน้ำมันจะเป็นสนิมกัด แต่นี่มันเป็นพลาสติก น้ำกัดยากนะครับ แค่นี้นะครับการแนะนำเลือกถัง ถังสองร้อยลิตรนะครับนี่ หรือถังแดงถังพลาสติกนะครับ สวัสดีครับนี่การใช้งานสวัสดีครับจากลุงดำนะครับ